สวัสดีจ้า พบกับคุณนายชนบทอีกแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวที่เฮาไปเก็บมาจ้ะ ไปกับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยวุ่นวายคัก ทั้งปล่อยทั้งด่ากันครับโคกอยู่ <laughs> นี่แหละจ้าผลงานสวยๆงามๆจ้ะ ได้เฮ็ดโบดพร้อม ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้ะพี่น้องว่าวุ่นวายคักขนาดใดจ้ะ ไปเลยจ้าเชิญรับชมจ้า เอาเก็บ โอ้ยมาตีกองแม่เห็นไหม มึง สิได้กินบ่หนีมือนี่ เอาดึง เออเดี๋ยวมาเอานี่อีก ได้พอสามดอกบ่คลิปนี่
เราลืมมีดไว้ใน เราไปแกงเลย
จะสร้าง เอาเดี๋ยว
มีดอยู่อ้อมผือ อันนี้ก็อ้อมผือ แม่อันนี้แม่นอ้อมผือให้กันบ่
เออออมคือละเห็นอีกอยู่บ่อย่าไปฟันตัวทีบ
ปลาไดโนเสาร์
สวัสดีค่ะ พบกันกับเก็บเห็ดลุยป่ากับคุณนายชนบทจ้า มื้อนี้คุณนายชนบทพามาเก็บดอกกระเจียวจ้า พิงเห็นบ่นั่นลูกดอกนึงนะ
เราไม่ได้เก็บ ผู้ไม่ได้เก็บตรงไหนเลย
เอามึงสิให้ดึงไม่จิ้มให้ อึ๊บ ใส่
โอ้ ไม่ได้เก็บ
นี่อีพิงมาเก็บดอกนี้มา โอ้เห็นบ่เนาะเอาเก็บ
เปิด หาดอกอื่นก็ได้
นี่ดอกนึง ไปสิเก็บเป็นคนเก็บดอกนี่ ตอนมือสวยมันแดดมันหาบ่เห็นเนาะ
ละ ลาไปเก็บดอกนี่
เอาเก็บ
เอาขึ้นหน่อยเดี๋ยว
มีดใส่กระตาน้ำมันสิลืม โอ้ยลูกกระไดแต่มันอยากเก็บน้ำ
ปลาไดโนเสาร์เหรอ
โอ้ยใบไม้ออกเอาใบไม้ออก เอา
ไปพบมันตรงโดนแล้วด้วยจ้า
อย่าลืมมีดเด้อนี่เด้ออย่าลืมมีดเด้อ
ลุยป่า
เห็นแน่บ่เห็นแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันหยาดกันกับเด็กหน่อย <laughs> เอาทั้งนั้นก็เห็นหลายดอกเลยเนาะ นี่บ่นี่
บ่รู้
พิงกับสิย่างเหยียบดินแม่ให้ยังเว้ย เอามือกระบังแม่ เบิ้งมีดลาออกมีดลาออก มือลากระบังแม่มันบ่เห็นหยังเลยนี่ เอา ใส่มาโซ่ด้วย โอ้ยแต่มันโซ่กับโซ่ไว้คัก
เดี๋ยวลาโซ่เอง เออบ่แท้
โอ้ที่เราก็เอาไว้นี่สิล่ะ
โซ่เสร็จแล้วก็เก็บตัว
เล็กหน่อยเออ
ได้ว่าให้กันเถอะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ยากอะไร
คือบอกแค่กับลาเห็น
จักแล้ว
จะขอเฮ็ด ขอยืมมีดด้วย
ดึงเอาเลยนะบ่ได้ใส่มีดดอก
มา
เอา
มัน
แทกก็ไว้แย่เก็บน้ำเว้ยดึงเอาเร็วๆ เว้ย
ต้องเอามีดไป
นี่ดึงยากแต่ดอกกระเจียวกระเท้าเถา เล็กดอกหาหกดอก เดี๋ยวแสดงว่ามันสิมีอีกอยู่แถวนี้ ย่างอยู่ถนนนะลูกมันเห็นแม่สิเอื้อนดอก หมุนเข้ามาแล้วมันหกนะ ยังเฮ็ดละโงกไป
แต่
ตัวนี่ดอก
แม่ตัวหลายนะ
เฮ็ดละโงกมาแต่ไส
แม่เล็กที่เฮ็ดละโงกคือแต่
ธรรมดาเฮ็ดน้ำจังซี่ตัวมันเป็นแต่มีดอกกระเจียวเนาะ มันเดินใส่ทงใส่ น้ำจังซี่
แต่มันคือจืดดีจ้ะ มันคือปานที่ดู ตาเขา
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เห็นอยู่
นี่ก็มาบังแม่ตลอด เอาโลดดึงแห้งๆ ตืดเลยมันเฒ่าแล้ว เอาไปเฮ็ดหยัง มันเฒ่าแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยัง
กิน
ดึงหาชั่วโมงได้บ่บุ
แต่มันขาดครึ่ง แล้วมาขอดึงบ้างเลย
แม่เด้ นั่น เห็นบ่
เขาไม่ได้เก็บสองคน
โอ้ยเฮ็ดจังไดจังค่อยลืมมีดเดี๋ยวนี้อันนี้มันแม่นดอกมันหรือมันหยังมัน ดอกหรือต้นมัน
มีได้เลยอ่ะ
โอ้ยห้อยเขาเอาไปแล้วลูกนี่เอานี่ นี่
ดอกเทา
โอ้ยเขาดึงแล้ว เขาดึงไปแล้ว เดี๋ยวใส่ตาลูก โอ้ยหัวมันขาด
อย่าดึงมาทั้งสุดเลยเด้
เรื่องไว้ตรงใดมีดจำได้บ่
ตรงนั้นน่ะ
นั่นน่ะเด้
ผู้ใดเอาออกมาให้ มันเหียบเลย
บ่ฮู้แล้วตรงใดล่ะคุ้มเอาอัน ดอกที่งัวกัดเมื่อกี้นั่นบ่
นั่นล่ะ
เห็นเห็ดเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เห็ดบดน้อย นี่เก็บเอา
ก็เก็บซอยหลายเถอะ
ย่างไปย่างมาได้เห็ดว่าโอ้ยเห็ดสามดอกนึงนี่ละเก็บเอาผู้เดียวโลด แม่สิหามีด
แล้วมันก็มุน ขี่รถไปมุนได้หนึ่งเฮ็ด
มุนดอก นี่ยังสิมุน ดอกเถามันอยู่เนี่ย ป๊าดเดี๋ยวจำไว้เด้อ มืออื่นมือเฮือมาเก็บเอาไหมเด้อเต็มเลย
หยัง
เก็บเบิดไปนั่นน่ะ
อันนี้มันแข็ง
มันหลายอยู่ทางใต้ นี่บ่
เก็บว่า แล้วไม่ได้เก็บ
เก็บไปยังอะ เอ้ยมันเฒ่าแล้วมันไว้เป็นหมากอยู่นี่นะลูกบ่เอา เออไทยเบิ้งซื้อนั่น ว่ามันเป็นดอกกระเจียวยักษ์ อ้าวนี่มา
หาคนมาเก็บกินตายโลด
เฮ็ดมีดเหียหาอยู่เป็นชั่วโมงแล้วบ่ได้ดอกกระเจียวเอ้ย
แม่ต้นไม้ล่ม
ผมก็สร้างมันอันเลยบ่ เอาเก็บเอายิงดึงแทกบ่ต้องเอี้ยเก็บจักดอกนะ อย่าปากเฮ็ดหลาก หลาได้เก็บฮ้อนเฮ็ดแล้วหลาอย่าเอว เฮ็ดหลาก็ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บได้เขาไป
บ่เฒ่าแล้วงามๆแล้ว ขอเก็บแหน่
ไม่ได้เก็บจักอันเลย
<laughs> โอ้เต็มตาแล้วมีแต่ดอกกระเจียวเฒ่าอันนั้นมันหยังขาวๆเฮ็ดนี่มันหยัง
เฮ็ดก็
งามแท้
อยากไม่ได้เก็บตอนเรือ
โอ้ลูกชายเห็นเด้อนี่เด้อ เอา
ถ้าเกิดอะไรเห็นขอกินเด้อ
ได้บ่เบิ่ง
ได้แล้ว
เอา คือนั่นได้แท้ มันอยู่เลือก ใส่ด้วยได้หลายไป เฮ็ดก็บ่เห็นอยู่ใส่ บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยว่าสิมาตั้งใจมาเก็บดอกกระเจียว ลูกก็แอวมานำ แอวมานำพากันได้หยัง โอ้ยเป็นหยังล่ะ เอามาโซ่ด้วยดอกกระเจียวนะ แล้วแต่ดอกเทาๆถือกระตาไว้ ก็เฮ็ดบดอ๋อถือยกไว้ ยกไว้ดีๆสิอ้างเฮ็ดนี่ไหม จับหูมันนี่ไหม เออทั้งสั้นไหม ไม่เฮ็ดบดสี่หาดอกอ่อนๆเลย บ่จักหมองมันเกิดดอก <laughs> ใส่บุ ใจให้ลูกชายเฮ็ดมีดเสีย นำหามีดเป็นชั่วโมง เลยบ่ได้ฮอดดอกกระเจียว บอกว่าบ่ให้ถือบ่ให้ถือก็บ่ฟัง มาบ่แม่นมาเก็บดอกกระเจียวดอกจ้ามาจ่ม จ่มให้ลูก เอาละจ้ากะ พอหอมปากหอมคอเนาะมัน เด็กน้อยมานำก็เลยบ่ได้ปันหาสะดวกปานใด จ้ะ ฝากเลยนะจ้า ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณนายชนบทด้วยนะจ้า แท็กเห็นเห็ดบ่แท็ก
ได้
นี่ดอกบักใหญ่นี่ โอ้มีคนเหยียบ นั่นแหละ
ที่สิงเหยียบ
มีอีกบ่มีบ่ เอาเก็บเอานั่นละเห็ดตะปู
ตะปู
กำลังว่าสิลาพี่น้องมันพ่อเห็ดตะปู นี่ดอก เดี๋ยว
มาตอน
มันเหยียบ
มาตอนนี้รถ ตัวนั้นกินไปแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย